สวัสดีดิฉันชื่อปุกกี้ชื่อนี้พ่อแม่ไม่ได้ให้มาดิฉันตั้งเองแน่พรุ่งนี้ถ้าเจอชื่อไหนที่ชอบก็อาจจะเปลี่ยนอีกใช่จ้ะทุกคนที่วิ่งเก็บกล้องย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 องอยู่คือดิฉันเองคนเชื่อไหมวันนี้เมื่อปีที่แล้วดิฉันมีผู้ติดตาม
ชื่อ ไม่ ใช่ ทุก
3,000 คนกับต้องโพสต์ขอโทษขอโพยเพื่อนใน
ถึง
Facebook เพราะว่ากลัวเขารำคาญเป็นช่วงที่เริ่มจริงจังกับการทำเพจและโพสต์ในเพจตัวเองไม่มีคนดูก็เลยต้องไปโพสต์ใน
คือ
Facebook ส่วนตัวติดตามเพิ่มจาก
ผู้
500 มาเป็น 3,500 คนตอนนั้นโอ้โหดีใจมากอยากจะปิดหมู่บ้านเลี้ยงฉลองลืมตัวไปว่ายังไม่ได้ตังค์มีผู้ติดตาม
แทบ แต่ ต้อง
10,000 คนขึ้นไปถึงจะมีรายได้ก็ยังคงทำคลิปอย่างต่อเนื่องโพสต์ไปแล้วมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างก็ยังคงทำอยู่หมายคืออยากให้ได้ผู้ติดตาม
และ เป้า
10,000 จะได้เปิดสร้างรายได้มาเจอคนขโมยคลิปแล้วคลิปที่โจรขโมยไปคือ
จน แล้ว
mass มากคลิปไวรัลคนดู
เป็น
4-5 ล้านวิวส่วนของเราคนทำยอดวิวไม่กี่พันนั้นก็คือเสียใจร้องไห้ฟูมฟายเลิกถ่ายเลิกทำเลิกพากย์เสียงมันแล้วโลกนี้ไม่ยุติธรรมก็เลี้ยงลูกไปร้องไห้ไปตาปูดตาบวมอีก3วัน3คืนกว่าจะทำใจได้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งเพราะว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนใช่ไหมตอบก็คือไม่ไม่ได้เป็นคนที่มีหลักการอะไรในการใช้ชีวิตเป้าหมายที่ชัดเจนก็ไม่มีนั้นคือแค่อยากช่วยแฟนหารายได้มาจุนเจือครอบครัวด้วยความที่ลูกยังเล็กไงจะออกไปทำงานก็ไม่ได้ทำธุรกิจก็ไม่มีเงินทุนลูกอยู่บ้านนะเนาะพอเวลาลูกหลับก็เวิ้นเวอหาข้อมูลว่าถ้าเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยเราจะสามารถสร้างรายได้ทำงานให้มีเงินจากอาชีพอะไรได้บ้าง from home อะไรประมาณนั้นท้ายก็มาจบที่ถ่ายทำคลิปนี่แหละเพราะว่ามันใช้อุปกรณ์น้อยโทรศัพท์เครื่องเดียวและความคิดสร้างสรรค์อุปกรณ์มีแล้วคือโทรศัพท์ความคิดสร้างสรรค์คือไม่มีจ้ะ
ส่วน ตอน จะ โลก แล้ว ที่ ทำ ไม่ ตอน แต่ อยาก เลี้ยง เสิร์ช เวิร์ก สุด แต่ จะไปหาจากที่ไหน
คือการที่จะเป็น content creator YouTuber influencer จะต้องมีการคิดคอนเทนต์ทุกคนนึกภาพออกไหมเขียนสคริปต์วางแผนต่างๆดิฉันรู้สึกว่ามันยุ่งยากคิดว่าตั้งกล้องถ่ายตัวเองเฉยๆนี่แหละลูกเลี้ยงเต้าทำความสะอาดบ้านทำอาหารอะไรก็ถ่ายไปไม่มีการวางแผนไม่มีสคริปต์อะไรทั้งสิ้นแน่นอนโพสต์คลิปไปแรกๆมีคนดูจำนวนหนึ่งจำนวนน้อยแน่นอนเราไม่ใช่คนดังเราไม่ใช่ดาราใครจะมาดูเธอเลี้ยงลูกหลุงลางหอบลูกมายิงมายังนั้นก็คิดว่างั้นนำเสนอเกี่ยวกับประเทศสวีเดนดีกว่าเผื่อจะมีคนดูก็มีคนดูเพิ่มขึ้นจริงๆที่เพิ่มเยอะกว่าคือคนด่า
มัน ซึ่ง ก็เลย เลี้ยง ไม่ และ จำ ตอน แล้ว แต่ หา
ว่าอวยประเทศสวีเดนไม่รักประเทศบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนู่นนี่นั่นใช่แค่คนที่ไทยเกลียดคนที่สวีเดนก็เกลียดย้ายมาอยู่ไม่กี่ปีทำเป็นมาสอนคนนั้นคนนี้จะทำได้แต่ละคลิปต้องอ่านศึกษาหาข้อมูลทำ
ไม่ เพื่อ และกว่า
research ต่างๆเวลาในการทำงานก็คือตอนลูกหลับแล้วเด็กชายออสการ์เพิ่งได้
เวล
5-6 เดือนหนึ่งทำนานมากกว่าจะเสร็จแล้วพอโพสต์ไปโดนคนด่ารู้สึกท้อแท้เหลือเกิน
คลิป
ช่วงหลังก็คือไม่ค่อยหยิบประเด็นประเทศสวีเดนมาพูดบ่อยๆแล้วมาถ่ายทำชีวิตตัวเองต่อดีกว่า
กับ นี่ไง
ไม่มีแบบแผนทางธุรกิจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามความรู้สึกไม่แนะนำให้ทำตามช่วงแรกๆที่พากย์เสียงก็คือแอบเสียงเป็นคนเรียบร้อยเสียงหวานๆพูดจาค้าขาเพราะตัวเองรู้สึกว่ามันน่าฟังคนดูรับรู้ได้ถึงความน่าเบื่อเสียงช้าๆ
ไม่ ทำ แต่ พัก
พูดเอื่อยๆถ้าทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเรามันจะทำได้ไม่นานหลังก็คือถ่ายคลิปทุกอย่างที่ทำในวันนั้นๆเรียกได้ว่าถ่ายตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนกันเลยทีเดียว
คือ ตอน เรียก
พอลูกหลับก็มานั่งตัดต่อคลิปพากย์เสียงตอนนี้เลิกพากย์เสียงแบบแอปแล้วมาเป็นพากย์เสียงแบบเป็นตัวเองจินตนาการว่าเรากำลังเมาท์มอยกับเพื่อนสาวแน่นอนไม่มีสคริปต์เหมือนเดิมอยู่หลักการเดียวก็คือพูดไปเรื่อยก็ยังด่าอยู่ว่าพากย์ดีๆไม่ได้หรือไง
แต่ เปลี่ยน และ มี คน
พูดเร็วมากฟังไม่รู้เรื่องนั้นก็บอกกับตัวเองว่าไม่ไม่นะฉันจะไม่เปลี่ยนใครจะไม่ดูก็ช่างฉันพากย์เร็วพากย์ไวแบบนี้แล้วมีความสุขไปขำตัวเองไปไม่สามารถทำคลิปให้ถูกใจทุกคนได้ชอบฟังคลิปช้าๆก็เลื่อนไปดูช่องอื่นใครจริตมันจะได้แต่ละคลิปที่เหนื่อยที่สุดไม่ใช่พากย์เสียงนะ
ตอน เพราะ พัก เรา ใคร จริต กว่า
คือการวิ่งเก็บกล้องคืออยากให้คนดูได้เห็นภาพสวยๆดิฉันก็ทนได้
แต่ วิ่ง
ไปวิ่งมาพากย์ไปพากย์มาความเป็นตัวเองเข้าไปเต็มที่วิวก็เพิ่มขึ้นผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นจนแบบตั้งตัวแทบไม่ทันรอบตัวก็ถามว่าถ่ายอะไรเยอะจังลงคลิปอะไรนักหนาลงทุกวี่ทุกวันเข้าโรงเรียนแล้วจะไปเรียนต่อหรือจะไปทำงานอะไรเราตอบว่าจะเป็นยูทูบเบอร์บางคนที่ได้ยินถึงกับหัวเราะคนที่ไม่เคยบอกให้ดิฉันหยุดทำนั่นก็คือสามีส่วนตัวจะไม่ค่อยชอบออกกล้องแต่ก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ผู้ติดตาม
ใส่ ยอด คน ลูก พอเรา แต่ ถึง จาก
3,500 คนในวันนั้นวันนี้ครบรอบ
วัน
1 ปีผู้ติดตาม 200,000 กว่าคนแล้วคนที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านมีแค่เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลได้ว่าไม่มีรายได้อะไรเลยหมายชีวิตก็โคตรไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามอารมณ์เปลี่ยนทุกวันวันก็อยากไปเรียนพยาบาลบางวันก็อยากไปเป็นพนักงานในซูเปอร์มาร์เก็ตเวอร์มโนไปเรื่อยสู่การเป็นคุณแม่ลูกสองเลี้ยงลูกอยู่บ้านที่มีรายได้
จาก เรียก เป้า บาง วน สู่
6 หลักนี้ไม่ได้จะมาอวดรายได้หรือว่าอวดผู้ติดตามอะไรแต่อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่มีความฝันเดียวกันรายได้
คลิป และ
6 หลักที่สวีเดนเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรเนาะมันก็เป็นรายได้ทั่วไปนี้ยังไม่เรียกว่าตัวเองประสบความสำเร็จชีวิตมีความสุขมากขึ้นเงินคล่องขึ้นเด็กไปโรงเรียนมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นมีเวลาตัดต่อทำคลิปมากขึ้นเช่นกันช่วงนี้
ตอน แต่ การ เด็ก และ ช่วง
Facebook กำลังไปได้ดีแต่ว่า YouTube กำลังจะเขียวไว้วันหลังค่อยมาเล่าวันนี้มีผู้ติดตาม
เดี๋ยว วัน
200,000 ไม่รู้จะกล่าวคำขอบคุณว่ายังไงดีคุณผู้ติดตามทุกคนที่แวะมาดูคลิปและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดอย่าว่าจะมาพากย์เสียงแจ๊ดแจ๊ดให้ทุกคนฟังจนกว่าจะไม่มีคนดูแต่ถึงไม่มีคนดูก็ยังจะพากย์อยู่นะไม่มีเพื่อนคุยเก็บกดขอบคุณทุกคนจากหัวใจเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว
ขอบ สัญ ดู แล้ว